คนต้องการหมอไงพี่หวัดดีค่ะ คุณหมาขอโอ้คุณหมอขาฉันลืมข้าวค่ะ
ถอดหมวกกันค่ะ
อย่าให้ถอด
มันรักษายากมันตรวจยากค่ะ
มันตีเสียค่ะ
เอารถจอดไว้ใส่ค่ะนะค่ะ
ไม่มีรถดอกค่ะ ฉันยางเอา
เอาคือ เอายางก็ได้เสือใส่หมวกกันน็อกละคะ
ฉันยันฉันมือนล่ม ฉันเลยใส่หมวกกันน็อกค่ะ
โอ้เฮ็ดจังไดคือได้หมวกกันน็อกบ่มีรถนะค่ะ
โอ้ยฉันไปออกมอเตอร์ไซค์ใหม่ค่ะ
ค่ะ
เขาว่ากันซื้อมอเตอร์ไซค์สิได้หมวกกันน็อกแถมฟรีค่ะ
อ๋อ
ฉันก็เลยบ่เอามอเตอร์ไซค์ฉันก็เลยเอาแต่ของแถม
เห็นเจ๊แต่ใดเนาะอาการเปลี่ยนไหนคะจะมาหาหมอค่ะ
นี่แหละค่ะ ประจำเดือนมาม่าได้เก้าเดือนสงสัยสิมีลูกค่ะ
โอ้ประจำเดือนมากๆเกาเดือนสงสัยที่ไม่รู้
ค่ะ
สงสัยฮะพอตีมีพอแห้งหรอ
เอามันมีเหรอตีหมอ
โอ๊ยกระเบื้องน้ำอย่างเองเลงอยู่หันหน้า
โอ้ย ฉันว่ามันฉันยืง ยืงคือบ่โตดเห็นเด้
โอ้พอมีใส่ละคะ
อยู่มั่นจาเนี่ยค่ะ แม่นเบิร์ดค่ะ
เกิดไผละหนึ่งคู่
ไว้กับกู
เอาคือมาซื้อมาเพื่อข่อยน้ำจะคู่
กูชื่อซะพ่อกู
ที่พ่อใหญ่จู่โทษเด้อข่อยบ่ฮู้
อันบ่หูมึงอย่าเว้าดูเกิดกูจะตีหูเอานี่
เอาตีมึงลูกคนกูบ่สู้
เนี่ย
เอาสร้างมาคู่แท้
มึงนะมึงสิโตขอกหมูหุ่นเนี่ย
ลองมึงดู
ไปทางใดน้อสาวๆ คือส่งห่าวแต่เช้าแท้
ว่าสิพากันไปหาหน่อไม้อ้าย ไปนำอยู่บ่
ว้ายเป็นผู้ยาผู้ยิ่งขึ้นผู้ขึ้นผาน่ะระวังหน่อยเด้
เอ้า เป็นหยังล่ะก็ไปเรื่อยอยู่นะ
ห้วยมื้อก่อนอ้ายไปหาหน่อไม้คือกันนี่แหล้วแล่นหนีเกือบบ่ทันกันยังวะ
ห้วย งูบ่
บ่แม่น
เอ้าอีหยังไรสั่นคือสิได้แล่นคักปานนั่น
หน่อไม้ไล่
อ้วาย
<laughs> หลายคือหยังนี่ตัวได้มาเต็มสอบเลยเบิ่งไปเบิ่งมาก็เป็นตะเบิงอยู่เด้ล่ะเนาะว่าบ่ได้สังเกตจักเทื่อเว้ย
จักสิว่าจังไดเนาะเมื่อวานนี่ไปย่างตลาดนัด ผู้บ่าวง่วงน้ำจนข้อเคล็ดพู้นแหล้ว
พวนแล้วมากี่คุยตายแท้เนาะเขาก็สิมักตัวเขาจะง่วงนำน่ะ
บ่แล้ว
แน่เป็นหยังสั่น
เหยียบตีนเขาจ้า
อ้วายโอ้ยเนาะ
บ่ไปนำอีหลีติขึ้นผู้นั่น
ไปจังได้ผู้หนึ่งก็ยาก
อาทิตย์ที่แล้วย่างหาหน่อไม้อยู่ดีๆ
เป็นหยังล่ะ
เหยียบซอดเกือบเกเดเลย
นานเหยียบน้ำได้เนาะระวังได้
บ่แล้ว
เอาเหยียบหยังสั่น
หน่อไม้ซอด
อ้วาย
ได้เมียเฒ่าข้อดีมีหยังแหน่ปะ
เอ้าม่วนมั่งหลาย
เออ
เห็นนักกินกระแซบ
พ้วน
เอาใจกะเก่งประสบการณ์หลาย
บ่
ประกันเพียบ
ว้าย มักแต่ประกันเขาหันละเนาะ
และที่สำคัญมีเงินเดือนพร้อม
เอาเงินเดือนจังใดเดี๋ยวนี้
เอ้าเงินเดือนผู้เฒ่ากันเด้
ว้าย
ปาดไปก้านจนว่าตีสามตีสี่พากันไปอยู่จังไดไอ้ลุยพุ่นน่ะเมามาพร้อมเหม็นเหล่าหึ่งหึงอยู่นี่
โอ้ยไปก้านปลากับบักกอดมันเลยถือไปน้ำสองขวดนี่ล่ะ
โมเมนทั้งลูกน้องลูกพี่น่ะบ่ถือไปน้ำกันนั่น
เออย่ามปลาขึ้นดึกไปได้ก็สร้างมันไปหยังโดนี่ว่าจะได้ปลาท่านะอย่าถามสออะไร
โอ้ ของหนักอึ้งตึงเลยเว้ยสมไปดึกไปเดือนอยู่ตัวนี่อ้าวเอาไอ้ลุยปลาทูก็มีบาดนี่ คือแน่นอนแท้วะ แม่งบาดนี่เต็มซ้ำเลยวะมีแต่ปลาทูอ้อยต้อย โมเมนมันไปการฮอตเอาไทยบ่ซุ่มนี่เหรอ กูมาใจหายแท้เนาะบาดนี้เนาะไอ้ลุยไอ้ลุย โมเมนมันพากันลอยไปเที่ยวคาราโอเกะอีกบ่บาดนี้ เบอร์บ่กอดเบอร์ได้วะ ไอ้ลุยไอ้ลุยบักลุย